หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ได้ก็ได้กินก็กินคือเก่าโอ้ปลากุ้ง
ปลาไหล
โอ้เบิ่งล่ะลูกเบิ่งล่ะ โอ้ ขยับมา ขยับมาเรื่อยๆโอ้
ปลาไหล
มันได้กุ้ง
อ๋อ ปลาไหล
คุณตาไป
อืมเดี๋ยวไว้หันก่อน
ยง
ปลาไหลปลาไหลตัวนี้แห้งได้หลายนี่
อันนี้
มึงแน่ มึงแน่ปลาไหลตัวบางแง่หนึ่งปูน่ะกุ้งมึงแน่
ปาดหลายแท้
กระปู
กระปูก็มี โทรศัพท์มันละ เอานี่ลงนี้ อืมมึงแน่ ตัวนี้จะครึ่งโลเลยนี่ แน่นี่ มึงแน่
ปาดเบิ่งนะพี่น้อง
หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็กินคือเก่า หาอันนี้นี่
ว่า
นั่น คุณน่ะ การเขย่าเขย่าแนวนี่ นี่นี่การ นี่นี่ขั้นการเขย่าเขย่าแนวนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คอยเฮ็ดเด้อคันเฮ็ดเฮ็ดบ่ถนอมมันก็เพ่เบิดเด้อ นี่ เหลือสองเหลือสอง ว้ายตัวนี้ได้กบใหญ่เด้นี่ เห็นบ่
<laughs>
กบใหญ่มึงแน่
อีกบ
มาโดดว่ะมันกันน่ะ
บ่โดดนะมั้ง <laughs> นี่นั่นเบิดแห้งละ
ตายแล้ว
เดี๋ยว
มันมีแห้ง ก็ได้ปลาไหลกับ้
โอ
กบ
ได้ปลาใหญ่เด้อข่อยปล่อยลงสาซื่อ
เนาะ
งามเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งวันเหลือหนึ่ง
ปาดกบใหญ่เบิ่งนะพี่น้อง
<laughs> กูปวด
กบใหญ่ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาไหลต้มอ้อมเนาะอ้อมใส่
เอามาต้มปักเผา
ย่างบ่เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวพี่ก่อนพี่นะ
เออจะย่าง
โอ้ตัวนี้ เอาเอาเอาเฮียเฮียเฮ้ย
ยัง
พยายามมันเฮียเอามันเอาไอ้ตัวตัวนึงกัน นั่นนี่เขาหมายไว้เด้อนี่มันจังบ่หลงนี่ จังบ่ลืมนี่หมายแดงๆหาจุดทั้ง ขี่ขโมยเห็นอิหยังแดงๆสิว่าเลยเนาะ <laughs> คอยเห็ดแป๊กนี่ โอ้พี่น้องมึงเนี่ย ไป นี่ เอาหัวอาหารปลาดุกเด้ใส่นี่
กบ อีกบ
อืม อืมกบใหญ่ก็ได้
อืม
อีกบไปกบกบ
อืม
ปูตัวหนึ่ง กุ้งก็เฮ็ดจังไดล่ะกุ้งนี่
ปลาไหล
เฮ็ดสุกเฮ็ดดิบกินได้เบิดนั่นน่ะมึงแน่
อีกุ้ง <laughs>
แน่พุ่นน่ะ
กุ้งสดๆนี่
อาญะเลยพี่น้องพี่อาญะเลยปะ หาได้ก็กินหาบ่ได้ก็กินคือเก่า